สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ครูส้มจะมานำเสนอคำศัพท์ขี้ขี้สิบคำที่ไม่ขี้ขี้ค่ะ เป็นคำศัพท์ที่มาพร้อมตัวอย่างประโยคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ขี้แรกนะคะ ขี้อาย ขี้อายเนี่ยขอให้เป็นคำ adjective นะคะ ก็คือ shy shy ที่แปลว่าขี้อาย ตอนฉันยังเป็นเด็กอ่ะ ฉันเป็นคนขี้อาย แล้วก็เงียบ When I was a kid, when I was young, I was shy and quiet. พร้อมกันนะคะ When I was a kid, I was shy and quiet. When I was young, I was shy and quiet. สังเกตการใช้ was ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะ เพราะว่าอดีตกาลใช้เป็นช่องสองแล้วค่ะ ปกติ I am ใช่ไหมคะที่ใช้พูดกัน แต่คราวนี้เมื่อเป็นอดีตจาก am ก็เปลี่ยนเป็น was I am shy เป็น I was shy นั่นเองค่ะ แต่คราวนี้ถ้าเกิดจะเปลี่ยนจากประโยคอดีตกาลเป็นประโยคปัจจุบันปกตินะคะ เช่นตอนนี้ปกติทั่วไปเนี่ย ฉันยังเป็นคนขี้อายและฉันยังเงียบอยู่ ก็จะพูดได้ว่า I'm shy and quiet. I am a shy and quiet person นั่นเองค่ะ ถ้าอยากจะบอกว่าคุณขี้อายหรือเปล่า จะพูดได้ยังไงคะ คุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า ขึ้นต้นประโยคด้วย are. Are you shy? Are you shy? Are you quiet? นั่นเองค่ะ แต่ถ้าอยากจะเพิ่มว่าเป็นคนแบบนั้นเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า เราเอาคำว่า person ไปปิดท้ายประโยคได้เลยเป็น Are you a shy person? Are you a quiet person? นั่นเองค่ะ ขี้ที่สอง ขี้แพ้ ขี้แพ้ loser loser มาจากคำว่า lose ที่แปลว่าแพ้นั่นเองค่ะ เติม er เข้าไปกลายเป็นคนที่กระทำการนั้นๆ คนที่เป็นแบบนั้นๆ loser นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น อย่ายอมแพ้สิ คนไม่ใช่คนขี้แพ้ซะหน่อย Don't give up. You're not a loser. Don't give up. You're not a loser นั่นเองค่ะ ขี้ต่อไปคือ ขี้เหนียว S T I N G Y ออกเสียงว่า stingy stingy ขี้เหนียว เช่น เขาเป็นคนขี้เหนียวจริงๆ แล้วก็ไม่เคยซื้อเครื่องดื่มให้ใครกินเลย เวลาออกไปข้างนอก He's really stingy and never buys anyone drinks when we go out. He is really stingy and never buys anyone drinks when we go out นั่นเองค่ะ เอาล่ะ ประโยคคำถามที่ครูอยากจะให้เราลองแต่งประโยคนะคะ คุณเป็นคนขี้เหนียวหรือเปล่า คุณเป็นคนแบบนี้แบบนั้นหรือเปล่า Are you ตบท้ายด้วย a person จะได้ว่ายังไงคะ Are you a stingy person? Are you a stingy person? นั่นเองค่ะ หรือถ้าเกิดอยากจะถามว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงที่ขี้เหนียวหรือเปล่าคุณอะ Are you a stingy guy? Are you a stingy girl? Are you a stingy woman? นั่นเองค่ะ ขี้ต่อไปค่ะ ขี้หึง ขี้หึงตรงนี้ใช้เป็น adjective นะคะ นั่นคือ jealous jealous หล่อนขี้หึงมาก แล้วหล่อนก็ไม่อยากให้แฟนของหล่อนน่ะคุยกับผู้หญิงคนไหนเลย She is jealous and she doesn't want her boyfriend to talk to any girls. She gets jealous ก็ได้นะคะ จะพูดว่า she is หรือ she gets ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างประโยคที่อยากให้แต่งนะคะ คุณเป็นคนขี้หึงหรือเปล่า จะได้ว่ายังไงคะ คุณเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่า ขึ้นต้นประโยคด้วย are you Are you a jealous person? Are you a jealous person? หรือถ้าเกิดต้องการตัดคำว่า person ออกไปนะคะ ก็ a ออกไปด้วยกันเลยค่ะ ก็จะเหลือแค่ Are you jealous? Are you jealous? นะคะ หรือจะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนขี้หึงง่ายปะ ก็คือ do you get เห็นไหมคะ ถ้าเกิดใช้ get บวก jealous ต้องขึ้นต้นประโยคด้วย do you ก็จะได้ว่า do you get jealous easily? Do you get jealous easily? นั่นเองค่ะ ทำให้ประโยคยาวขึ้น อ่า ขอ challenge นะคะ คุณเนี่ยออกอาการขี้หึงง่ายหรือเปล่า เวลาแฟนของคุณไปคุยกับผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่น จะได้ว่ายังไงคะ Do you get jealous easily when your boyfriend talks to other girls? แต่ถ้าเกิดถามผู้ชาย คุณก็ต้องเปลี่ยนจาก boyfriend เป็น girlfriend นะคะ อ่ะ ก็จะได้ว่า Do you get jealous easily when your girlfriend talks to other guys? นั่นเองค่ะ อีกประโยคนึงนะคะ อยากจะพูดว่า อย่าขี้หึงหน่อยเลย มันไม่มีอะไรหรอกนะ ไม่มีอะไรก็คือ nothing นะคะ Don't เป็นประโยคสั่งห้ามนะคะ Don't get jealous. Don't get so jealous. It's nothing นะคะ เอาไว้บอกแฟนก็ได้เวลาเราไปเที่ยวข้างนอกใช่ไหม แล้วจู่ๆแฟนก็หึงเรา แล้วก็บอกว่า Hey, don't get jealous so easily. It's nothing, alright? ขี้ต่อไปนะคะ ขี้เกียจ ขี้เกียจน่าจะรู้จักกันแล้ว คำนี้ใช้บ่อยที่สุดค่ะ lazy lazy เสียง z สั่นๆนิดนึงนะคะ จะไม่ lazy เฉยๆ เป็นตัว Z นั่นเองค่ะ lazy อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น นี่อย่าขี้เกียจหน่อยเลย เจ้านายคุณรออยู่นะ Don't be lazy. Your boss is waiting for you. Don't get lazy. Your boss is waiting for you นั่นเองค่ะ อ่ะ ลองแต่งประโยคนะคะ คุณเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่า นี่เป็นการถามกันตรงๆเลยนะว่า ขี้เกียจไหมถ้าขี้เกียจไม่จ้างงาน จะได้ว่ายังไงคะ Pattern เดิมค่ะ คุณเป็นคนแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่า Are you ขึ้นต้นประโยคแล้วก็ปิดท้ายด้วย a person ก็เป็น Are you a lazy person? Are you a lazy person? Are you a lazy boy? Are you a lazy girl? แต่ถ้าเกิด you ตัด a person ออก you ก็ต้องดึง a ออกไปด้วย ก็จะเหลือสั้นกว่าเดิม ได้ว่า Are you lazy? Are you lazy? นั่นเองค่ะ หรืออยากจะถามว่าแต่ก่อนน่ะคุณเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่าก่อนที่จะมาได้งานเนี้ย แต่ก่อนจาก are you ก็เป็น were you นะคะ Were you lazy? Were you lazy? ตอนนี้คุณเป็นนักเรียน when you are a student เกือบถูกค่ะ ทำไมถึงบอกเกือบถูก เปลี่ยนจาก are เป็น were เพราะพูดถึงเรื่องที่อยู่ในอดีตกาลนะคะ Were you lazy when you were a student? Were you lazy when you were a student? นั่นเองค่ะ และขี้สุดท้ายนะคะ คือคำว่า ขี้โกหกนั่นเองค่ะ คำนี้นะคะใช้คำว่า liar liar แปลว่าคนที่ชอบโกหกนะคะ a person who lies ยกตัวอย่างเช่น อย่าเป็นคนขี้โกหกหน่อยเลย ไม่งั้นแล้วฉันจะเลิกคุยกับเธอนะ Don't be such a liar. Don't be such a liar or I'll stop talking to you. Stop being a liar or I'll stop talking to you. Or ตรงนี้แปลว่าไม่งั้นแล้ว มิฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ได้แปลว่าหรือนะ อ่ะครูจะให้เราแต่งประโยคนะคะ คุณเป็นคนขี้โกหกหรือเปล่าอ่ะ ถามกันตรงๆเลย คุณเป็นคนขี้โกหกปะ จะได้ว่ายังไงคะ Are you pattern เดิมใช่ไหมคะ Are you a liar? Are you a liar? นั่นเองค่ะ เป็นแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่า อ่ะ ผันเปลี่ยนประธานจาก you เป็นหล่อน หล่อนเป็นคนขี้โกหกหรือเปล่า จะได้ยังไงคะ อันนี้ง่ายแล้วค่ะ จาก are you ก็เปลี่ยนเป็น is. Is she a liar? Is she a liar? นั่นเองค่ะ และประโยคสุดท้าย ถ้าอยากจะบอกว่าฉันไม่ใช่คนขี้โกหกซะหน่อย คุณน่ะเชื่อใจฉันได้นะ จะได้ว่า I am ก็เป็น not ย่อไปย่อมาเป็น I'm not a liar. I'm not a liar. You can trust me. You can trust me หรือ you can believe me นั่นเองค่ะ นั่นคือการนำเสนอคำศัพท์ที่ครูส้มนำมาให้เราในวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนแต่งประโยคแบบนี้นะคะ หรืออยากจะดูตัวอย่างการสอนก็เช็ครายละเอียดในคอร์สได้ รวมถึงตัวอย่างการสอนนะคะที่ english fit and firm dot net ค่ะ หรือจะแอดไลน์มาถามรายละเอียด และขอตัวอย่างการสอนได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่ ไลน์ at english fit and firm ตอนนี้มีคอร์สที่ตอบโจทย์ในหลากทักษะที่เราต้องการฝึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการฝึกพูดแต่งประโยคคิดเป็นภาษาอังกฤษ หรือจะซ้อมเรื่องแกรมม่าอยากจะติวเข้มแน่นเพื่อไปพิชิตสนามสอบหลากสนาม หรืออยากจะเน้นเป็นทักษะอ่านก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ทุกอย่างเป็นคอร์สตลอดชีพเลย เรียกว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ subscribe ติดตามชม บาย
การพูดให้มันเป็นประโยคที่ยาวขึ้น นอกจาก I like your shirt I like your car แบบนี้มันถือว่าสั้นจริงไหม ฉันชอบบ้านหลังนี้ ภาษาอังกฤษจะว่ายังไงคะ อันนี้เป็นประโยคสั้นๆ ง่ายๆ ฉันชอบบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้บอกการชี้เฉพาะ ดังนั้นต้องมีคำว่า this that the ใช้คำว่า a ได้ไหม a house ได้ไหม I like a house ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดจะเฉพาะเจาะจงคำนาม ที่เราชอบณที่นี้คือบ้าน I like this house I like that house I like the house ใช้ได้นะคะนั้นต้อง